วันนี้พาทุกท่านมาชมไร่เรณูครับ ผ้าใบด้านข้างนะครับ จริงๆไม่ใช่แค่การเราขีดขวดนะ นี่ครับก่อนออกนะครับ ดูพี่เขาล้างนะ มาดูการเก็บผ้าใบด้านข้างกันนะ หล่อๆเลยครับ พร้อมออกจากไร่ฮะ อ่ะสวัสดีครับอยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมไร่เรณูครับ ไร่อ้อยเรณู ทีมงานเซียมอน บอกเลยว่ายังจ้าบครับ Isuzu FXZ สามร้อยหกสิบ คันนี้ อ่ะมาครับ กับรถตัดเคสครับ โอ้ ไอ้ยะนี่เขามีการคุมผ้าใบด้านข้างครับ บอกเลยว่าทำถึงมากนะ นี่ ไร่เรณู สุดยอด นี่ทุกคนเป็นไง แน่นอนจัดชอบมาก ชอบมากคือการที่เอาผ้าใบเนี่ย คลุมหน้าข้างกระบะ โอ้โห นี่คือแสดงให้เห็นเลยว่าเขาดูแลรถเนี่ยได้แบบดีมากเลยนะครับเอาจริง รถตัดเคส กี่พลังม้าเนาะตัวใหญ่นะเนี่ย โอ้ โหสีเขาสวยจริง ซุ่นชัยนะครับ โอ้ หัวเพาชุบ ดุมแดง อ่า โหแน่นอนนะ เข้าไปด้านข้างก็อารมณ์เหมือนผ้าใบกันสาดเลยครับ คือเขาท่าเลยอะนะ โอ้อยากจ้าบเลยครับ อ้อยรถตัดนะ แน่นอน ฉ่ำจัดเลยครับ นี่ครับ เคส ไอ เอช แปดศูนย์หนึ่งศูนย์ครับ น่าจะเป็นเครื่องสามร้อยห้ สิบแปดแรงม้านะครับ โอ้โหสามร้อยห้าสิบแปดเกือบจะสามร้อยหกแล้ว นี่ครับคันนี้เป็นเครื่อง Iveco นะ สัญชาติยุโรปนะครับ Iveco สามร้อยห้าสิบแปดแรงนะครับ น้ำหนักตัวประมาณสิบเจ็ดตันนะครับโอ้โหเอาเรื่องเลยน้ำหนักตัวนะ เห็นตัวแค่นี้นะ เหมือนจะไม่ ไม่ใหญ่มาก แต่ว่าน้ำหนักเอาเรื่อง ก็ดูแล้วก็รอบเครื่องเขาก็ใช้ค่อนข้างที่จะสูงเลยครับ หัวเพลาเขานี่สังเกตดูนะ อารมณ์เหมือนลุงพับเลยนะ น่าจะเป็นระบบแบบเหมือนเฟืองสุริยะประมาณนั้น เปิดหัวงานนะครับ ดูแล้วนี่ใช้ระบบไฮดรอลิกทั้งคันเลยเนี่ยรถตัดอ้อยเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นรอยสุดท้ายแล้วครับเพราะว่า เริ่มเต็มแล้วครับ <laughs> เอาดีเปี้ยเลยนะ ผมบอกเลยว่าโชเฟอร์กัปตันบ้านนี้นี่สุดทุกคนครับผม นะถ้าอยากรู้ว่ากัปตันกับ เจ้าของรถเนี่ยราคาไหนนะ ให้ดูที่สภาพรถนะครับ สภาพรถเนี่ย จะเป็นจุดที่บ่งบอกได้อย่างดีว่า ทั้งคนขับ ทั้งทั้งกัปตัน ทั้งกัปตันหรือว่าเจ้าของเนี่ยใส่ใจรถมากขนาดไหน รักมากขนาดไหน ให้ดูจาก ตัวรถได้เลยครับ บ้านนี้บอกได้เลยว่าของแท้เลย ผ้าใบด้านข้างนะครับ สงสัยเปล่าว่า คุมเพื่ออะไร จริงๆไม่ใช่แค่กันเราขีดข่วนนะ แต่จริงๆอ่ะ กันพวก อ่าคราบอ้อยนะครับที่ว่ามันจะติดตัวกระบะ อ่าก็แบบนี้เลยนะครับเนี่ยอย่างด้านข้างเนี่ยสังเกตดูมันก็จะดำๆเลยใช่ไหม อ่าทีเนี้ย ถ้าเกิดว่า มีผ้าใบกันเงี้ยนะมันก็จะช่วย ทุ่นแรงในการล้างได้นะครับถามว่าคราบอ้อยเนี่ยล้างได้ไหมล้างได้นะครับแต่ว่าอ่ามันก็ต้องเสียเวลาล้างไงอ่าเข้าใจไหม แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีผ้าอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะช่วยกันได้เยอะเลย เต็มแล้วครับ โน่น เดี๋ยวเจอเจ้า ที เจ็ด นะ เจ้า ที เจ็ด เดี๋ยว ที เจ็ด จะมาเอาอีกประมาณ เที่ยวสองเที่ยวครับ นี่ครับ เรียบร้อยทีนี้ โอ้โหแล้วคือเก็บได้เนียนมากครับ ยันต่อยนะ สุดยอดจัดระบบรถ นี่ครับก่อนออกนะครับโหนี่ครับ ดูพี่เขาล้างนะ นี่ ไม่ใช้ใส่น้ำเลยพี่เนาะก็คือใช้วิธีการอ่าหิ้วน้ำใส่กระป๋องมา
ใช่ครับ
แล้วก็เช็ดอย่างนี้
ใช่เลย
แต่ว่าดูทุกคนเนี่ย เป็นไงทุกคนกิฟไหม กิฟเลยนะ โห สุดยอดจริงนะฮะ คันนี้เมื่อเดือนสิงหาแต่ว่าดูด้านข้างนะริ้วรอยอะไรเงี้ย ไม่มีเลยนะ แน่นอนจัดทุกคนแน่นอนมากเลย นี่ดูชุดกระจกอะไรเงี้ย คือกิ๊บจริงครับ กิ๊บมากเลย สุดยอดไหม โอ้ยบอกเลยว่าทุกวันนี้นะครับคนขับที่ ดูแลรักษารถดีๆเนี่ยบอกได้เลยว่าหายากมากหายากจริงๆนะเนี่ยครับ สุดยอดมากเลยอะ โอ้โห จากนี้ไปโรงงานนี่ประมาณกี่โลพี่
เจ็ดสิบครับ
อ๋อเจ็ดสิบโล กี่ชั่วโมงครับพี่
ก็ชั่วโมงชั่วโมงหน่อยๆครับ
อ๋อ เฟืองช้าหรือว่าเฟืองเร็วพี่คันนี้
เร็วครับ
อ๋อเฟืองเร็ว ลายพี่แกบอกเลยว่ายังสวยนะลายอะลายคือสวยจริงทุกคนนี่ฮะ แน่นอนจัด คือ แล้วก็ผ้าใบนะครับ หลายคนน่าจะเห็นนะว่าคันนี้มีผ้าใบคลุมด้านข้าง นี่เลยครับผ้าใบ นี่เห็นไหม เขาจะม้วนเก็บเลย ก็อารมณ์เหมือนแบบผ้าใบที่ว่ากันสาดตามบ้านเราประมาณนั้น อ่า ก็คือสะดวกต่อการเก็บ สะดวกต่อการใช้งานประมาณนั้นเลยครับ นี่ครับ มาดูการเก็บ ผ้าใบด้านข้างกันนะ นี่ อ๋ออย่างงี้ ถ้าเกิดไม่ติดมันก็จะมีคราบดำมานี้เลยนะ
ใช่ใช่
เนี่ยคราบดำที่ว่าเกิดจากตัว ใบอ้อยนะครับ สุดยอด ทีนี้ก็ดึงเลย นี่ โอ้โห อย่างแวบเลย แน่นอนจัด กระบะจริงสูงเท่าไหร่พี่ เมตรแปดได้พี่
นี่แปดหก
อืม เมตรแปดหก เมตรแปดครึ่ง นี่ เก้าปีแล้วนะ อายุของพ่วงซีรีส์พ่วงเนี้ย เก้าปี เก้าปี มาดูสีกันว่าสีเสือเป็นยังไง โอ้ย เก้าปีนะ ก็คืออันนี้เขาใช้วิ่งอ้อยอย่างเดียว นี่ ดู บอกเลยว่ากิ๊บจัด สีเสือนะ เนี่ยครับเสียบลูกครับ <laughs> แววทั้งแม่ลูกเลย อึ๊บ อืมพอดีเป๊ะ นี่ หล่อๆเลยครับ พร้อมออกจากไร่ฮะ เดินทางสู่โรงงานครับ ตอนออกเกียร์อะไรครับพี่
พิเศษครับ
อ๋อพิเศษ เฟืองเร็วนะคันนี้นะ
เนี่ยยันทางคอนกรีตอยู่แหละ ยันทางใหญ่เลย
อืม อ๋อ
เนี่ยระยะทางแค่เนี้ย ทางฝุ่นที่วิ่งออกไปเนี่ย
ครับ
มันวิ่งกันชั่วโมงอะ
ชั่วโมงนึง
ใช่
โอ้โห